อาทิตย์หน้าแม่จะตามมาด้วย เอเมน แม่ หนูเรียนหนังสือไม่เก่งเลยนะ แม่ก็รู้ว่าหนูสอบตกมาตลอด แต่ตั้งแต่หนูมาเชื่อพระเยซูเนี่ยอัศจรรย์เกิดขึ้นหนูตั้งใจเรียนมากเลยหนูเอาเกรดสี่มาให้คุณแม่ดู จบคุณพูดสั้นแค่นี้ถามว่าแม่จะมาด้วยไหม ฮะ ดีกว่าที่คุณจะไปหักล้างความเชื่อของคุณแม่แม่ เชื่อไหมว่ามีพระเจ้า เอาไม่เชื่อโง่นะ แม่มาเปลี่ยนศาสนากันไหม ศาสนาคริสต์ดีนะ เรามาเทียบกันดูดูหน่อยดีกว่าไหม อะไรดีกว่ากัน แล้วสงครามก็เกิดขึ้นในบ้าน ถูกไหมครับ จงไปบอกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ นะ ปัญหาคือหลายคนไม่มีประสบการณ์กับพระองค์รับเชื่อเสร็จถูกส่งออกไปประกาศก็เดินออกไปประกาศ ออกไปประกาศแบบสังกตาย ฉันยังไม่เคยมีประสบการณ์กับพระองค์เลย ฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไร เขาให้หลักสิบประการมาฉันก็ว่าจะว่าตามนั่นแหละ หนึ่งถาม คุณเชื่อไหมว่ามีพระเจ้า เขาพูดไปห้านาทีต่อสอง เชื่อไหมว่าพระเจ้าชื่อพระเยซูพูดต่อไปสามสี่ห้าหกเป็นไงครับ ไปถึงแค่นิดนึงเขาก็ปฏิเสธแล้ว บอกเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับเอาล่ะต่อไป และสังเกตนะ ข้อสี่สิบฉะนั้นเมื่อชาวสมาเรียมาถึงพระองค์เขาจึงทูลเชิญพระองค์ให้ประทับอยู่กับเขาเอาล่ะพวกสมาเรียตอนนี้เดินทางมาเจอพระองค์แล้ว และจึงใช้เวลากับพระองค์ที่นั่น นะและพระองค์ก็ประทับที่นั่นสองวันข้อสี่สิบเอ็ดและคนอื่นเป็นจำนวนมากได้วางใจเพราะพระดำรัสของพระองค์ พี่น้องครับ ตอนแรกเชื่อคำพูดของผู้หญิงคนนั้นต่อมาเชื่อคำของพระองค์เป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะบอกในส่วนของคุณเดี๋ยวส่วนที่เหลือพระเจ้าจะบอกแก่เขาเอง อย่าพยายามทำเกินส่วนที่พระองค์ให้คุณทำ เอเมน คุณเข้าใจไหมการพูดแบบมีการเจิมกับไม่มีการเจิมนั้นต่างกัน คุณพยายามจะโอบล้อมเขาเอาไว้ต้อนเขาให้จนมุมทุกอย่างจนเขารับความรอดเขาอาจจะจนมุมคุณทั้งหมดเลยนะ และเขาอาจจะอธิษฐานตามคุณจริงแต่ใจเขาไม่ได้รับเขารอดไหมครับ ไม่ใช่ทุกคนที่เรียกพระเยซูว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอดพระคัมภีร์บอกไว้แบบนี้คุณอาจจะต้อนคนจนจนมุมจนรับความรอดแต่จริงๆเขาไม่รอด แต่เมื่อคุณทำหน้าที่เหมือนคนผีเข้าคนนี้เหมือนหญิงที่บ่อน้ำนี้ออกไปบอกส่วนที่คุณมีประสบการณ์แล้วพาเขามารับพระวจนะของพระเจ้าในที่สุดพระเจ้าจะเริ่มคุยกับเขาเอง เอเมน แรกๆสมาชิกของเราบางคนอาจจะเชื่อเพราะได้ยินคำของเพื่อนที่เล่าให้ฟัง แต่เมื่อเขาสามารถพามาถึงพระเยซูได้แล้วเขาได้ฟังพระวจนะของพระเยซูเองแล้ววันนี้เขาไม่ได้วางใจเพราะคำของเพื่อนอีกต่อไปแล้วแต่เขาวางใจคำของพระเยซูเองหน้าที่ของเรานะครับบอกในส่วนของเราเดี๋ยว จะเป็นหน้าที่ของพระเจ้าที่คนเหล่านั้นจะมีประสบการณ์กับพระองค์จริงๆในข้อที่สี่สิบ สองเขาเหล่านั้นพูดกับหญิงนั้นว่าตั้งแต่ตั้งแต่นี้ไป ที่เราเชื่อนั้นมิใช่เพราะคำของเจ้า แต่เพราะเราได้ยินเองและเรารู้ว่าท่านองค์นี้แหละเป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอดที่แท้จริง เห็นไหม ตอนนี้เขารู้แล้ว ตอนนี้มีหลายคนนะครับที่รู้เป็นประสบการณ์ตัวเองแล้ว บางครั้งสามี มาเชื่อพระเจ้าเพราะภรรยามาเชื่อก่อน แต่คงจะแย่ถ้าเกิดสามีไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้าเอง เพราะถ้าวันใดมีอะไรเกิดขึ้นกับภรรยาสามีก็จะไม่มาที่คริสตจักร ถูกไหม หรือกลับกันก็เป็นความจริงภรรยามาเชื่อ พระเจ้าเพราะว่าตามสามีมาแต่ไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้าแล้ววันหนึ่งหากสามีมีอะไรเป็นไปภรรยาก็จะไม่มาที่คริสตจักรเพราะเขาไม่มีประสบการณ์ด้วยตัวเอง หน้าที่ของเราคือเราบอกในส่วนของเราและให้เขา อธิษฐานเผื่อเขาให้เขามีประสบการณ์กับพระเจ้าเพราะเมื่อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเขาจะไม่มีวันทิ้งพระเจ้าเป็นอันขาด พี่น้องครับเราไปดูนะฮะ ยอห์น ผู้ให้บัพติศมา วันหนึ่ง เขาถูกจับติดคุกแล้วเขาก็กำลังจะถูกฆ่าแล้วถูกประหารแล้ว เขาส่งสาวกเขาให้มาหาพระเยซูถามว่าท่านเป็นผู้นั้นใช่ไหมพระเยซูตรัสกับเขาว่าอย่างไรในลูกาบทที่เจ็ดข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบสองนะครับยอห์นจึงเรียกศิษย์ของท่านสองคนให้ไปให้เขาไปหาพระเป็นเจ้า ทูลถามว่าท่านเป็นผู้ที่จะมานั้นหรือหรือจะคอยผู้อื่น เมื่อคนทั้งสองมาถึงพระองค์แล้วเขาทูลว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านให้ถามว่าท่านเป็นผู้ที่จะมานั้นหรือหรือจะต้องคอยผู้อื่นในเวลานั้นพระองค์ได้ทรงรักษาคนเจ็บเป็นอันมากให้หายจากความเจ็บและโรคต่างๆและให้พ้นจากผีร้ายและคนตาบอดหลายคนได้ทรงรักษาให้เห็นได้ และพระองค์ตรัสตอบศิษย์สองคนว่า พระองค์ตรัสว่าอะไรครับ จงไปแจ้ง หรือจงไปบอก ดาวิดบอกกับเราว่ายังไงครับในขณะที่เรากำลังเผชิญปัญหาอยู่ จงไปบอกเล่าถึงพระราชกิจอัศจรรย์ทั้งสิ้นและพระเยซูได้ตรัสสิ่งเดียวกัน จงไปบอกยอน บอกอะไรครับ จงไปแจ้งแก่ยอนตามซึ่งท่านได้เห็นและได้ยินหน้าที่ของเราคือไปแจ้งในสิ่งที่เราได้ เห็นและได้ยิน คือว่าคนตาบอดก็หายบอดคนง่อยก็เดินได้คนโรคเรื้อนหายสะอาดคนหูหนวกได้ยินคนตายแล้วเป็นขึ้นมาและข่าวประเสริฐก็ประกาศแก่คนอนาถา บอกคนข้างๆนะครับเป็นหน้าที่ของคุณ ที่จะไปบอกเล่า ไปแจ้ง แก่คนทั้งหลาย ถึงพระราชกิจถึงพระราชกิจอัศจรรย์ของพระเจ้า ที่คุณได้ยิน และได้เห็น ท่ามกลางปัญหาคนจำนวนมากทำตรงกันข้าม แทนที่เขาจะบอกเล่ากิจการที่อัศจรรย์ของพระเจ้าเขากลับไปยกย่องกิจการของมารที่กำลังทำในชีวิตของเขา ถึงเวลาให้คนมาแบ่งปันคำพยาน บางคนใช้เวลาสิบนาทีพูดเก้านาทีครึ่งว่าชีวิตฉันมันร้ายขนาดไหนแล้วลงท้ายคือฉันกำลังรอคำตอบอยู่ ถามว่านั่นคือการถวายเกียรติแด่พระเจ้าไหม แล้วเอาเวทีและเวลาของพระเจ้ามาใช้ในการโฆษณากิจการของมาร คุณสามารถกล่าวได้ว่าสิ่งร้ายๆเกิดกับคุณ สักหนึ่งนาทีก็ได้แต่ขอให้อีกเก้านาทีที่เหลือขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ช่วยคุณให้พ้นจากปัญหาเอเมนคุณหมอบอกว่าคุณเป็นโรคที่จะไม่หายให้คุณหัวเราะออกมาแล้วบอกเล่าเลยว่าฉันรู้จักพระเจ้าของฉันดีพระองค์รักษาโรคนี้ได้ง่ายยิ่งกว่าอะไร เอเมน และยิ่งคุณประกาศยิ่งคุณบอกว่าพระเจ้าทำได้มากขึ้นเท่าไหร่คุณขอบคุณพระองค์มากขึ้นเท่าไหร่พระคุณของพระเจ้าจะทำงานในชีวิตของคุณมากขึ้นเท่านั้น วันนี้ถ้าจำอะไรไม่ได้ขอให้จำสองสิ่งนี้ท่ามกลางปัญหาที่คุณเผชิญ ประการที่หนึ่ง จงขอบคุณพระเจ้าอย่างบริบูรณ์ในทุกกรณี เอเมน จงขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอประการที่สองจงบอกเล่าเรื่องการอัศจรรย์ สรุปคือจงใช้ปากของคุณ ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการขอบพระคุณหรือบอกเล่าก็ตาม ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับพระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ท่ามกลางปัญหาทั้งหลายที่เราเผชิญอยู่นั้น เราไม่ได้อ่อนแอไม่ได้อ่อนล้า เพราะเราพึ่งในพระคุณของพระองค์ เราจะขอบพระคุณพระองค์ อย่างบริบูรณ์เราจะขอบพระคุณพระองค์ในทุกกรณี เราจะขอบพระคุณพระองค์อยู่เสมอ และเรารักที่จะขอบพระคุณพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ที่พระคุณของพระองค์จะทำงานอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราเราจะบอกเล่าคนทั้งหลายถึงการอัศจรรย์ถึงพระราชกิจอัศจรรย์ของพระองค์ทั้งที่เราได้เห็น แล้วก็ได้สัมผัสได้มีประสบการณ์และได้ยิน ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ชีวิตของพวกเราทุกคนจะพ้น จากสถานการณ์ทั้งหลายที่เราเผชิญอยู่ และเข้ามามีประสบการณ์ตามพระสัญญาของพระองค์ลูกขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน